ที่วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนี มหาวิทยาลัยนครพนม จังหวัดนครพนม สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือสสส.นำคณะสื่อมวลชนสัญจร ลงพื้นที่ศึกษาดูงาน ภายใต้แผน 13 ด้านการขับเคลื่อนสุขภาวะชุมชน และเยี่ยมชมการทำงานของภาคีเครือข่าย สุขภาวะภาคอีสาน ภายใต้โครงการสานสุขไทยอีสาน โดยนายแพทย์พงเทพวงศ์วัชรไพบูลย์ผู้จัดการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.กล่าวว่า สสส.ได้สนับสนุนและร่วมมือกับหน่วยงานและภาคีเครือข่าย ขับเคลื่อนขบวนการสร้างเสริมสุขภาพให้ทุกคนในสังคมไทยมีสุขภาพดี จากการดำเนินงานในพื้นที่ภาคอีสาน 20 จังหวัดพบว่ามีการขับเคลื่อนงานในประเด็นที่หลากหลายตามบริบทของพื้นที่ ทำให้งานสร้างเสริมสุขภาพเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้อย่างทั่วถึง เกิดเป็นรูปธรรมทั้งในด้านการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการมีสุขภาพดีจากกระบวนการแบบมีส่วนร่วม จังหวัดนครพนมมีการทำงานขับเคลื่อนผ่านโครงการเชื่อมประสานภาคีเครือข่ายสุขภาวะภาคอีสาน สานสุขไทยอีสาน ขับเคลื่อนกลไกสุขภาวะเชิงพื้นที่ ยกระดับการมีส่วนร่วมในการพัฒนาองค์ความรู้โดยเชื่อมภาคีทุกมิติ สนับสนุนการรับมือสังคมสูงวัย ปัญหาเด็กเยาวชน สังคมสุขภาวะอย่างยั่งยืน
จริงๆแล้วเราก็จับมือกันอยู่แล้วนะครับในการทำงานร่วมกับมหาวิทยาลัย แล้วก็ภาคีเครือข่ายของภาคประชาชนนะครับ เพราะมหาวิทยาลัยเองเนี่ยนะครับในงานวิจัยจริงๆแล้วงานวิจัยที่สำคัญคืองานวิจัยของการขับเคลื่อนแก้ปัญหาสังคมครับนี่มหาวิทยาลัยเองเนี่ยจริงๆก็มีความตั้งใจและอยากจะแก้ปัญหาอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าสสส.สามารถดึงภาคีเครือข่ายต่างๆเข้ามารวมพลังกันและมหาวิทยาลัยสามารถใช้วิชาการในการรู้สภาพปัญหาในพื้นที่ ดึงบุคคล ต่างๆนะครับทุกภาคส่วนมารวมพลังกันแก้ปัญหาให้ตรงทิศตรงทางใช้วิชาการในการที่จะรู้ปัญหาก็จะทำให้ปัญหาต่างๆสามารถจัดการได้ง่ายโดยเฉพาะมหาวิทยาลัยเองสามารถไปเชื่อมโยงกับภาครัฐที่อยู่ในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ว่าท่านนายอำเภอหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการที่จะมาช่วยมองเห็นปัญหาแล้วเข้าไปแก้ปัญหาให้ตรงจุดมากขึ้นครับ